มีคำถามมาแล้ว พี่หมอตาคะ ลูกของน้องชายเพิ่งเกิดเมื่อวาน ตอนเช้า ตอนออกมาแข็งแรงสมบูรณ์ พอพอสายๆหมอบอกว่าเป็นโรคหัวใจ อืม เอกหวัดดีจ้าหมอบอกว่าเป็นโรคหัวใจจะเป็นยังไงบ้างคะ อืม มันเป็นโรคกรรมจริงๆนะเนี่ย มันเป็นหัวใจตีบนะ ทำไมหัวใจตีบนี่เป็นได้ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ หัวใจตีบ น้องหลานเป็นหัวใจตีบ เป็นโรคกรรมจริงๆด้วย ถามว่าจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหม ก็ ยังมีชีวิตปกตินะคะ คือคือเขาก็มีชีวิตนะ ก็ไม่ได้แบบว่าอันตรายอะไรนะคะ แต่ว่าหัวใจเขาเหมือนจะตีบหลายห้องจัง เดี๋ยวยังไงรายงานผล นอกรอบหลังจบไลฟ์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ตีบห้องเดียวไง ผมว่าหัวใจมันมีสี่ห้องใช่ป่ะ มันก็อาจจะมีสามห้อง สาม สามห้องเลยอะนะ จะเป็นห้อง จะเป็นห้องหลังนะคะ จะเป็นห้องหลัง สอง หรือห้องหลังสาม ก็จะมี ถ้าไม่ห้องหลังสาม ก็จะมีห้องหลังสอง ห้องหน้าหนึ่ง อย่างนี้ค่ะ จริงๆอ่ะ เอ่อ น้องชายเนี่ยน่าจะได้เป็นเรื่องของ เอ่อ เศษกรรมของลูกมาจากเศษกรรมของพ่อนะคะ น้องชายอาจจะเคยไปทำร้ายเต่าเนาะ หรือฆ่าเต่า หรือกินเต่านะ ดิฉันก็ไม่แน่ใจ มันเป็นกรรมเกี่ยวกับเต่าของน้องชายของชลิกาเนี่ยนะคะ ถ้าลองคุยกับเขาดู นะคะ หลังดิฉันจบไลฟ์ว่าลองคุยกับเขาดู หรือว่าโทรไประหว่างไลฟ์ว่า โอเค มีกรรมเรื่องเต่าไหม ถ้ามีนะคะ เดี๋ยวก็จะได้บอกวิธีว่ายังไง และถ้าไม่มี ต้องมี มันต้องมีนะ ว่ากันไป โอเคค่ะ มาเรื่องหลานนะคะ ขอให้ปลอดภัยนะคะ ขอให้ปลอดภัย ขอให้อยู่ในการดูแลของหมอ ขอให้รัฐบาลช่วยค่ารักษา อืม ไม่มีเต่า แต่มีแมวใช่ไหม อืม แมวกับเต่าใกล้เคียงกันยังไง มันอาจจะอายุยืนเก้าชีวิตเหมือนกันเปล่า เมื่อกี้อ่านเหรียญไม่หมด อืม เป็นความผิดของดิฉันเองแหละ ก็ดีนะคะ เคสเข้ามา ชนแมวตายใช่ไหม ตอนนี้น้องชายอยู่ไหนไม่รู้ ก็ต้องเอ่อให้เขาทำบุญให้กับตัว ก็เหมือนกับเขาเรียกแผ่เมตตาให้กับลูกนะคะ ให้เขาร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ในการที่เขาเอ่อได้รับผลตรงนี้เนาะ ก็ขอให้เขาสุขภาพดีขึ้น แล้วก็รีบไปหาเอ่อรีบไปหา รีบไปหาพระนะคะ ทำสังฆทานให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวหลานด้วยละกัน ยังได้ยินอยู่ไหมคะ ยิ่งพูดยิ่งเสียงหายนะวันนี้นะ เอ่อ ไปหาพระนะคะ เอ่อ ทำสังฆทานให้กับหลานนะคะ ต้องขอโทษ จะดิฉันเมื่อกี้อ่านเหรียญไม่หมด ไม่เข้าใจรีบเกินไป โอเค นะคะ ทำสังฆทานให้กับหลาน ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ